ผนะครับได้ออกมาบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันของพลังงานประเทศไทยกำลังแย่
ค่ะ
แล้วก็บอกเอาง่ายๆในเดือนมกราคมเนี่ยค่าไฟอาจจะทะลุไปสี่บาทหกสิบแปดสตางค์
อื้อฮือ
อืม
หมายถึงต่อหน่วยเกือบบาทถูกต้องไหมฮะ
ขึ้นไปเยอะพอสมควรเลยนะเยอะนะ
ขึ้นไปเยอะไปไหมฮะ
ก็ ไปว่าเขาไม่ได้นะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะเขาก็ต้องคิดตาม รูปแบบปกติ
ฮะ
ที่เขามีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนนู่นมีต้นทุนนี่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ต้องออกมาเนี่ยเพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์กำหนดว่าต้องฟังประชาพิจารณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
พูดภาษาง่ายๆก็เลยคล้ายๆต้องเปิดข้อมูลมาเพื่อรับฟังความเห็น
ครับผม อืม
เขาไม่ได้อยากจะเปิดมาเพื่อให้เกิดการแตกตื่นตกใจหรอก
อืม
อา
แต่มันเป็นหลักเกณฑ์ที่เขาต้องปฏิบัติ
ครับ
ครับมัน คนฟังก็เลยตกใจ ผมยังตกใจเลย
รัฐมนตรียังตกใจเลย
รัฐมนตรีเอง
ครับ
เพราะเราเป็นคนไทยเราตกใจกันหมด
ใช่
เพราะมีอีกข่าวนึงบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อนใจเย็น
อาจจะขึ้นไปมากกว่านี้
อา
คนไทยอาจจะต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยหน่วยละหกบาทนี่จริงไหมฮะท่าน
อีก อันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าไงบ้างคะ
ในระยะยาวเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าไม่ทำอะไรเนี่ย ถ้าราคาต้นทุนวัตถุดิบที่มาผลิตไฟมันขึ้นเรื่อยๆมันก็เกิดปัญหา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราวันนี้เราปล่อยอย่างนั้นไม่ได้ต้องมานั่งคิดแหละ
อืม
นะว่าโครงสร้างแบบปัจจุบันรูปแบบแบบปัจจุบันเนี่ยถ้าปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆมันไปไม่ได้หรอกประชาชนก็เดือดร้อน
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมานั่งคิดได้แล้วว่าเราจะทำอย่างไร นะครับเพื่อที่จะควบคุมต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า นะครับความจริงไม่ใช่แค่ไฟฟ้าหรอกทั้งน้ำมันทั้งอะไรทั้งหมดเนี่ยต้องมานั่งทำได้แล้ว
ลดต้นทุนลง
ต้องลดต้นทุน
มัน
มันยากไหมคะการลดต้นทุน
มันต้องมาหาวิธี control อ่ะ
ค่ะ
ว่าทำยังไง
นึกออกไหมใช่ ที่ผ่านมาเขาก็เดินตามระบบที่เป็นเป็นกันมาแบบเนี้ยไม่รู้กี่ยี่สิบสามสิบสี่สิบปีแล้ว
ฮะฮะ
ค่ะ
ก็เดินกันมา มันถึงได้เป็นอย่างเงี้ย แต่ผมคิดว่าผมปล่อยให้เดินอย่างนี้ต่อไปไม่ได้
อา
แล้วตอนนี้
ครับ
ท่านรัฐมนตรีเองมีคิดว่าน่าจะมีมาตรการกำลังทำ
กำลังทำอยู่ครับกำลัง work อยู่
กำลังทำอยู่
อยู่
อะฮะ
ใช่
และมีความเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมา เพราะว่าตอนเอ่อหาเสียงเนี่ย บางบางพรรคหาเสียงไว้ว่า สองบาทต่อหน่วย
สองบาทมันจะเป็น
อันนั้นผมไม่ทราบผมไม่ได้เป็นคนหาเสียงแบบนั้น แต่แต่
เขาบอกว่าตอนก่อนหาเสียงทำไมพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองเนี่ยรู้หมดเลยว่าทำไมค่าไฟถึงแพงทำยังไงแต่ถึงเวลาเข้ามาทำงานจริงๆถึงทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ
เพราะอะไรเออ
ผมไม่รู้ว่ามันว่า ผมไม่ได้หาเสียงว่าต้องเป็นสองบาทอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ผมยังไม่เคยรู้เลยว่าแล้วจริงๆต้นทุนมันเท่าไหร่
อืมเออ
อ๋
อืม
จริง ใช่ค่ะ
อ
อย่างนั้นทำรายการเนี่ยคุณก็ต้องคำนวณใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าค่าใช้จ่ายในการจัดรายการค่านู่นค่านี่คุณรู้ต้นทุนแล้วอ่าคุณจะอยู่ได้คุณต้องกำไร
ฮะ
ค่ะ
อ่า
อะฮะ
แต่เรื่องนี้เรารู้แต่เพียงเขาบอกว่าเขาขาดทุนเขาขาดทุน
อืม
แล้วเขาต้นทุนเท่าไหร่
อืม
อืม
เนี่ยผมกำลังไล่เช็คอยู่
เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาศึกษา
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องไล่เช็คว่า
อะฮะ
ต้นทุนจริงๆเขาเท่าไหร่
เท่าไหร่
ครับ
นะครับทีนี้พอมาดูเนี่ย เมื่อก่อนเราก็ได้ยินแต่เพียงบอกเอ้ยค่าแก๊สมันขึ้นค่าแก๊สมันขึ้น
ฮะแก๊สธรรมชาติ
ครับ อา
อ่าซึ่งความจริงเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยและเกือบจะทุกประเทศอ่ะเขาใช้ถ่านหิน
อืม อ่า
อา
อืม
เพราะว่ามันต้นทุนต่ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงของราคามาก มันเลยไม่มี เอฟ ที
ค่ะ
อา
อ๋อค่าไฟ่ฟ้าผันแปร
อ่า เอฟ ที เนี่ยมันคือเขามาคำนวณอย่างเงี้ยถ้าเป็นแก๊สใช่ไหมราคาตลาดโลกขึ้นขึ้นลงลงไงมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันก็ผันแปรไอ้ตัวเนี้ยเขามาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
เอฟ ที
อา
ค่ะ อา
แต่ถ้าเป็นถ่านหินเป็นอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่
ครับ
แต่ประเด็นคือมันสร้างมลภาวะเหมือนเมื่อกี้ที่พูดเรื่อง สองจุดห้า
อ่า
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่เรื่อง สองจุดห้า แต่มันสร้างมลภาวะ
อา
ให้กับโลกใบนี้
ใช่ก็เลยเกิดการต่อต้านกันว่าไม่อยากให้มีอย่างนี้อีกแล้ว
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อ่า ประการที่สองที่ใช้ในอดีตก็คือพลังน้ำ
อืม
แต่พลังน้ำในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่เราบอกเขื่อนอะเขื่อนเยอะแยะเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ผลิตน้ำไม่ได้ตลอดอีกเพราะอะไรเพราะไม่ได้เตรียมไว้เพราะว่าเขาบอกตอนนี้เลยสมัยผมเด็กๆอ่ะก็เรียนว่าเออเขื่อนผลิตไฟฟ้า
เพราะน้ำไม่พอ ฮะ
แต่เอาเข้าจริงวันนี้ไม่ใช่กลายว่าเขาเตรียมน้ำไว้ให้เกษตรกร
ใช่
อืมจริง
ยังไม่ถึงฤดูก็ไม่เปิด
ฮะ
นะ
ค่ะ
นอกจากมันล้นเขื่อนก็
ค่ะ
อืม
เปิด เมื่อมันไม่เปิดน้ำมันก็ไม่หมุน turbine
อืม
เมื่อมันไม่หมุน turbine มันก็ไม่ผลิตไฟ
อา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีมีการผลิตไฟจากพลังน้ำเล็กๆน้อยๆกับถ่านหิน
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ในอดีต ค่าความต้องการไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อย ต่อมาเราก็เจอแก๊สที่อ่าวไทย
กล่าวไทยก็บอกของประเทศไทยเนี่ยเราเอาก๊าซของเอาไทยของประเทศไทยเราหายไปไหนหมด
อ่า ใช่เราก็มาเจอแก๊สที่อ่าวไทย พอมาเจอแก๊สที่อ่าวไทยปั๊บเราก็คิดว่า เออ นวัตกรรมของโลก ความต้องการของโลกที่บอกว่าจะต้องการให้ลดมลภาวะ
ค่ะ ค่ะ
แก๊สเนี่ยมันทำให้เกิดมลภาวะน้อยกว่าถ่านหิน
ครับ
อืม
หลายประเทศทั่วโลกก็เปลี่ยนรูปแบบการผลิตไฟฟ้า
เป็นก๊าซธรรมชาติ
มาเป็นก๊าซธรรมชาติ
อา
อืม
ซึ่งในสมัยก่อนมันก็ไม่แพงเหมือนทุกวันนี้
อืมอืม
ครับ
แต่พอมาปัจจุบันเนี่ย เราก็บอกเฮ้ยเจอก๊าซอ่าวไทย
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าไปไปมามา ความต้องการของก๊าซของคนต่อวันเนี่ย
ค่ะ
อืม
เมื่อเทียบกับปริมาณที่มีในอ่าวไทยไม่พอขึ้นมาซะอีกแล้ว
อ๋
อืม
อ้าว
อมีความต้องการใช้เพิ่มมากขึ้น
ความต้อง เพิ่มมากขึ้นตอนนี้ในอ่าวไทยเนี่ยมาประมาณครึ่งหนึ่งของความต้องการต่อวัน
ทุกวัน ๆ ๆ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีการไป เขาเรียก import อะ
ก็นำเข้าก๊าซธรรมชาติ
นำ นำเข้าแก๊สธรรมชาติจาก
ต้นทุนก็เลยสูง
จากต่างประเทศ
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งมาจากพม่า
อืม
อืม
ส่วนหนึ่งมาทางเรือที่เรียกว่า liquid แอลเอ็น
ครับ
จี
อ่าอ่า
อา
นะไอ้ตัวเนี้ยที่มันจะไปอิงกับตลาดราคาตลาดโลกแล้ว ที่มันทำให้ขึ้นลงมาก
อืม อืมอืม
อืม
นะครับ ก็เลยมาทำให้เกิดปัญหาว่าตรงเนี้ยสมัยก่อนเราไม่ค่อยเอามาจากต่างประเทศ ในประเทศพอ
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยอยู่กันมาได้ พอ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เป็นงั้นปั๊บนี่คือประเด็นที่สองที่ทำให้เกิดปัญหาค่าไฟ
อืม
อ๋อ
ประเด็นเรื่องนี้ที่ตามมาคือตอนนี้เกิดปัญหาว่าแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยที่มันมีอยู่แล้ววันนี้ที่ว่า ขุดมาเต็มที่ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อ่า
มันเกิดปัญหา ที่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่พอ มันเกิดปัญหาระหว่างการประมูลอ่ะ
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
อา
บริษัทเดิมที่เขาได้สิทธิ์ กับบริษัทใหม่ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
ฮะ
ครับ
ที่เข้ามาสวมสิทธิ์เกิดผิดพลาดไงไม่รู้ก็เลยต้องยุติการขุด
เอา
อ้าว
ก็เลยไม่มีเลย
เท่ากับว่าตอนนี้ก็ไม่มี
ก็ขาดไปอีกเขากำลังเขารับหลอกรับรับปากว่าประมาณเมษาจะกลับขึ้นมาใหม่
จะ เอา
ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้มกรา
ใช่ไหม
อ๋อ
กุมภามีนาเราจะต้องจ่ายค่าไฟแพงๆจริงไหมฮะ
เออ ก็นี่ครับมันมาจากแบบนี้
เป็นไปได้ไหม
อ๋อก็คือเขาประมูล
อะฮะ
เพราะฉะนั้น
กันยังไม่จบ
เดิมเดิมเนี่ยมันสมมติห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
ในประเทศห้าสิบต่างประเทศห้าสิบพอเจอแบบนี้กลายว่าในประเทศห้าสิบมันลดลงไปเหลือสักสามสิบ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ต่างประเทศจากห้าสิบก็ขึ้นมาอีกยี่สิบอ่
เจ็ดสิบ
เออ
าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยต้องไปนำเข้ามา
ราคา
ราคาก็
เลย
มันเลยวุ่นไปหมดเนี่ย
เลยขึ้น
เอาอย่างนี้ไม่คิดว่าเป็นภาระมันจะต้องมาตกอยู่กับประชาชนเหรอฮะ
ก็นี่ไงมันเลยเป็นค่าไฟไง ทีนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยถ้าแค่นี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็มีความต้องการใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว
ฮะ
ครับ
ต้องการพลังงานสะอาด
อ่า
อ่ะ
อา
อ่าทุกประเทศในโลกก็บอกว่าไม่ได้
ค่ะ
ไฟฟ้าก็ต้องผลิตจากพลังงานสะอาดต่อไปจะมีอีกด้วยว่า ถ้าสินค้าอันไหนโรงงานไม่ได้ใช้พลังงานสะอาดไม่ให้ รับซื้ออีก
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลยเติมเตรียมประเทศที่สามสำหรับผลิตไฟแล้ว
อ
อืมอืม
ครับ
ผลิตจากพลังงานสะอาด
อา
พลังงานสะอาดเนี่ยมันคืออะไร
มาจากไหนบ้าง
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
ครับ
ค่ะ
ลม
ลมชีวมวล
ฮะ
นะอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ซึ่งตอนที่เขาเริ่มมันเนี้ย สิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยต้นทุนมันแพง
ฮะ
ครับ
พอต้นทุนมันแพงปั๊บก็เลยทำยังไงจะให้คนมาลงทุนเพราะว่าการไฟฟ้าเองก็ budget ไม่พอ
ฮะ
ค่ะ
อ่ะต้นทุนไม่พอก็เลยไปออกกฎเกณฑ์กติกาดึงดูด บวกค่านู่นค่านี้ให้เพื่อดึงดูดให้คนกล้ามาลงทุน
อืม
แล้วแบงก์ก็ปล่อยกู้เขา
ค่ะ
อืม
เรียกว่า adder
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ค่าไฟควรจะ
อืม
unit ละสองบาทสามบาทเลยกลายเป็นแปดเก้าบาท
โอ้โห
โอ้โฮ
อ่าเห็นไหม
ครับ
สามเห็นไหมสามอย่างแล้ว
ครับ
ไอ้สามอย่างเนี่ยเหมือนในพอร์ตเล่นหุ้น
ฮะ
เฉลี่ยราคา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอไอ้สามอย่างมาลง pool กันเฉลี่ยราคา
อยู่ที่เท่าไหร่
มันก็เลยแพงมันอยู่ที่อะไรเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ใช่แค่เราเราพยายาม control ตรงนี้ไอ้ตรงสัญญาที่เกี่ยวกับไอ้เรื่องที่สัญญาที่ทำให้เกิด adder พวกนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องหาทางลดลาวาศอกให้มันหมดไปให้หมด
ต้องเคลียร์ให้ได้
เห็นไหม
อ๋อ
อย่างวันนี้พลังงานสะอาดเนี่ยนะพลังงานสะอาดที่ว่ามาจากโซล่ามาจากอะไรเนี่ย
ครับ
เวลาเนี้ยเรารับซื้อสัญญาใหม่นะ
อืม
สองบาทกว่า
อ๋อเหรอฮะ
อะฮะ
ใช่แต่สัญญาเก่าที่ต้องจ่ายอยู่เนี่ยห้าเกือบห้าบาท
โอ้ครึ่งหนึ่งเลย
โอ้โห
เห็นไหม
ค่ะ
อ๋อ เท่าตัว
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องกฎหมายแหละ
ครับ
ค่ะ
เห็นไหม ซึ่ง เราพยายามบริหารจัดการว่าวันนี้บริหารตรงไหนได้ทำก่อน
อืม
นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยทางกกพที่เขาบอกอ่ะเขาคำนวณเหมือนปกติอย่างนี้ไง
อืม
เขาก็เลยว่าเฮ้ยถ้าต้นทุนมันมาอย่างนี้มันมาอย่างนี้มันจะต้องไปอย่างนี้แต่ผมในฐานะฝ่ายการเมืองผมก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้
ครับ อา
เพราะประชาชนจะเดือดร้อน
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ไอ้ส่วนค่าก๊าซเนี่ยจะบริหารจัดการยังไง นะไอ้ส่วนไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าพลังงานสะอาด adder เนี่ย
อา
จะทำยังไง
ค่ะ
นะแล้วก็มันมีระบบหมุนเวียนทางการบริหารของก๊าซยังไงจะเอามาจากไหนมาชดเชยตรงนู้นตรงนี้ซึ่งตรงนี้กกพไม่ได้ทำไปว่าก็ไม่ได้
อืม ครับ อืม
อันนี้ที่ทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ดีผมเองก็ดีที่บอกเฮ้ยรับไม่ได้อย่างนั้นเมื่อรับไม่ได้เราก็ต้องมา work เอา
อืม
อะฮะ
ว่าจะบริหารจัดการยัง
ค่าไฟ
ยัง
ไง
ฮะค่าไฟมกรามันน่าจะจบที่เท่าไหร่ฮะ
ไงค่ะ
ถ้าตามของกกพก็จะเป็นอย่างที่บอก
สามจุดหกเก้า
แต่ว่าตอนนี้ เอาเป็นว่ามั่นใจแล้ววันนี้นะ
ครับ
ไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
ไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
สี่บาทยี่สิบ
ไม่เกิน
มกรานะไม่เกิน สี่บาทยี่สิบ
อ๋อ
สำหรับคนที่เขาเรียกกลุ่มเปราะบาง
อ่า
อา
ก็ใช้ไฟไม่เกินประมาณสามร้อยต่อหน่วยประมาณ
สามร้อย สามร้อยยูนิต
สิบ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านราย
ครับ
ค่ะ
สามบาทเก้าสิบเก้าเท่าเดิม
ก็คือราคาเดิม
ก็ราคาเดิม
ถ้าสมมุติเอาฟังดีๆถ้าสมมติคุณบ้านของคุณเนี่ยไปดูบิลค่าไฟ
นั่นหมายความว่าคือค่ะ เออ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใช้ไฟไม่เกินสามร้อยยูนิตต่อเดือนนะฮะ
อืม ค่ะ
สามร้อยยูนิตต่อเดือนคุณจ่ายค่าไฟเท่าเดิม
ค่ะ
เท่าเดิม
แต่ถ้าสมมุติคุณใช้มากกว่านั้นหน่อย
อืม
อืม
จะขึ้นเป็นไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
ใช่แต่ว่ายังไม่รู้แน่นะแต่วันนี้คำนวณเลยกันแล้วว่าไม่ที่เราบริหารจัดการต่างๆกันมาเนี่ยนะครับไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
ค่ะ นั่นหมายความว่าใช้งบประมาณบางส่วนเอาไป support ตรงนี้ด้วยป่ะคะ
งบประมาณ support ในส่วนสามบาทเก้าสิบเก้าประมาณ
งบประมาณ ค่ะ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้าน
อา
อ๋อ
ครับพอเห็นตัวเลขแล้วโอเค
ก็คือช่วยคนที่
หนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
ใช้ไฟไม่เกิน
ห้าสิบ
สามร้อย ยูนิต
ใช่
นะครับผม
ค่ะไป support
ครับ
เราจะได้เห็นบอกว่าจริงๆแล้วจะมีการกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมแล้วก็จะเสนอครม.ในที่
ตรงนี้ ค่ะ
ครับ
ประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็ตั้งเป้าว่าวันที่สิบเก้าจะเสนอ
เราจะรู้แล้วว่าจะต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ ของปีหน้า
แต่ไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
อืม
จริงไหมฮะเขาบอกไอ้การตรึงราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาระยะยาว
จริงครับ
อืม
อันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะสถานการณ์และโครงสร้างแบบที่เป็นอยู่มานี่สี่สิบปี
เออ
ค่ะ
อืม
แต่ดีกว่าผมไม่ทำไหม
ดีกว่า
อืมใช่ก็
ดีกว่าครับ
อ่าแต่ไม่ใช่ทำแค่นี้ที่ผมบอกไงว่าสิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไปคือคิดต่อไปว่าควรจะต้องปรับรูปแบบของ
ดีกว่า
ก๊าซยังไงรูปแบบของต้นทุนการผลิตยังไงไปตรวจสอบการใช้จ่ายต้นทุนจริงๆอะไรควรจะอยู่อะไรควรจะไม่ควรจะเป็นต้นทุนอีก
อะฮะปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ครับ
นะครับเรื่องน้ำมันก็แบบเดียวกัน
อืม
ครับ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าโครงสร้างโครงสร้าง
อ
อืม
แต่ไม่เคยมีใครพูดเลยว่าไอ้ที่คุณบอกให้ปรับโครงสร้างให้ปรับยังไงปรับแบบไหน
า ถ้าเราไปปรับนู่นปรับนี่เสร็จแล้ว
แต่ผมจะเรียนให้ฟัง
ครับ
ผมมาทำงานสามเดือนเนี่ยไม่เคยยุ่งเรื่องพลังงานเลยนะ
ฮะ
อา
ปรับโครงสร้างไม่พอหรอกครับมันเลยจุดนั้นแล้วครับต้องรื้อใหญ่
มันไปไกลต้องรื้อใหญ่
ต้องรื้อ
ครับเพราะ
ต้องรื้อ
โครงสร้าง
ฉะนั้นมีคนบอก
เลย
ทำตีปรับโครงสร้างผมผมไม่ปรับหรอกปรับก็ไม่พอวันนี้ต้องรื้อ
ครับ
อย่างเช่นเขาบอกว่านี่ที่หลายๆคนออกมาพูดว่านี่
ครับ
ที่เราจ่ายค่าไฟกันแพงเพราะว่ามีคนได้รับสัมปทานไป
ไม่ไม่ครับ
แล้ว แล้วก็ไม่ผลิตไฟฟ้า
ไอ้อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า adder
ฮะ
ห้าร้อยกว่าสัญญา
ค่ะ
เออ
อืม
อืม
แล้วแล้วใครอะครับ แล้วคนที่อยู่ในตรงนั้นเขาเรียกว่า เอส พี พี Small เป็นบริษัทขนาดเล็ก
อืม
ให้โอกาสตรงนั้นไปอีก
อ๋อ
ครับ
ไอ้คนที่ได้เยอะวันนี้ไม่ใช่นะครับคือ
อ๋อ
คู่สัญญาที่เป็นบริษัทขนาดเล็ก
ค่ะ
ก็ยังมีอีกห้าร้อยกว่าบริษัท
อา
ห้าร้อยกว่าสัญญาครับผมไม่แน่ใจว่ากี่บริษัทบริษัท
ฮะ
ค่ะ
หนึ่งอาจจะมีสองสามสัญญาก็ได้แ
อา
อืม
ต่ทั้งหมดห้าร้อยกว่าสัญญา
ที่มี
ค่ะ
เป็นเป็นพลังลมกับพลังงานไฟฟ้าสามร้อยสามสิบสัญญา
สัญญา โอ้โห
อื้อฮือ
อา
ต้องถามอย่างนี้ประชาชนก็ถามมาฮะ
ค่ะ
เนี่ยถึงเวลาลดราคาค่าไฟมาในช่วงแรกๆในที่สุดประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราก็ต้องกลับไปจ่ายค่าไฟคืน
หมายถึงว่าจ่ายแพงเหมือนเดิม
จ่ายแพงเหมือนเดิมจริงไหมฮะ
จ่ายแพงเหมือนเดิม
ไม่ไม่ครับคือถ้าเป็นรูปแบบแบบปัจจุบันแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้ครับ
อะฮะ
อืม
ท่านรัฐมนตรีว่าสามารถจะรื้อระบบได้ไหมครับใน
ยื้อได้ครับ
รื้อได้นะครับ
ผมผมมั่นใจผมทำได้
โอเคครับผม
ครับ
อืม
มีตัวเลขในใจไหมครับ สมมุติว่า
ผมผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องแก๊สเนี่ย
คนไทย
ครับ
ค่ะ
ระบบที่ผมคิดและวางไว้ถ้าเป็นไปได้ตามที่ผม ผมวางแผนไว้เนี่ย
ครับ
ราคาตลาดโลก น้ำมันด้วยนะพูดถึงน้ำมันด้วย
ค่ะ
ราคาที่ขึ้นลงแต่ละวันของตลาดโลกจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการกับรัฐบาล
อืม อืม
อืม
ประชาชนจะไม่เอฟเฟกต์
อ๋
ให้เอฟเฟกต์หรือน้อยที่สุด
ครับ
อเยี่ยมเลยครับ
น้อยที่สุด
อา
อย่างเช่นน้ำมันวันนี้ไปเติมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ใช่
ครับ
ถ้าระบบที่ผมคิดผมวางแล้วออกมาสำเร็จจะไม่มีแบบนี้จะกลับไปเหมือนในอดีตสมัยในอดีตเนี่ยราคาน้ำมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
จะวางยังไงฮะ ฮะ
มีตรึง
อาใช่ครับ
มัน fix นะ
ราคาใช่ฟิกซ์
ใช่ครับ
อ่าใช่ไหม
เลย
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาต้องปล่อยลอยตัวเพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องค่าน้ำมันมันแพงขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ปล่อยแบบนี้มาตั้งแต่บัดนั้นเลยตั้งแต่ช่วง
อืม
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบกว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วปล่อยอยู่แบบนี้จนมาวันนี้สี่สิบปี
อืม
โอ้โฮ แสดงว่าคนไทยมีความหวังนะท่านครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่า เราตรึงราคาอะค่ะ งบประมาณที่ใช้มันก็จะเยอะ
อือฮึ
มันก็จะกลับไปแบบเดิมไหมคะ?
ไม่ใช้เยอะ มันยังไม่อยากบอกตรงนี้เลย
ใช่
อ
คนรู้หมด
ต้องหลังวันที่สิบเก้า
า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอโครงสร้างอัน
ต้องหลัง สิบเก้า
ท่านบอกท่านรื้อได้
นี้ไม่ใช่
ท่านรื้อได้เออ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ผมจะไม่ใช้งบประมาณครับ
ครับ
ไม่งบประมาณหมายความว่าแบบทุกวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ใช้ใช้แล้วเป็นหนี้สาธารณะ
อะฮะ
อา
เพราะเขาไปกำกับดูแลอย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยก็ไปใช้กองทุนน้ำมัน
ค่ะ ใช่
กองทุนน้ำมันเนี่ย
ตรึงราคาไว้
ตึงราคาเอาเงินไปตึง
ครับ อืม
ราคา
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นหนี้สาธารณะ
อ๋
ค่ะ อา
อืม
แบบเมื่อก่อน
อ
เมื่อก่อนเป็นแบบนี้
อ่า
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เกิดวุ่นวายหมดเนี่ยใช้แบบนี้มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่า
ครับผม
อืม
มัน
หลังจากนี้วันนี้เราเปิดสิบสองธันวาคมที่ผ่านมาเปิดประชุมรัฐสภาแล้วเขาบอกหลังจากนี้จะมีกฎหมายที่เตรียมจะเสนอหลายฉบับเลยจริงไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกอย่างเช่น
คือคือในกฎหมายของกระทรวงพลังงานนะ
ค่ะ
ที่จะเป็นเจ้าของกฎหมายของกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็ เราจะเสนอพระราชบัญญัติน้ำมันเพื่อเกษตรกรและชาวประมง
ยังไงฮะ
ยังไง?
คือทุกวันนี้นะคุณมดดำ ราคาน้ำมันที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อ่า
ชาวประมงเขาก็ต้องใช้
ใช่
ฮะ
เกษตรกรก็ต้องใช้
ก็ต้องใช้
ครับ
และเขาใช้เพื่อประทังชีวิตยังชีวิตทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีวิตแต่ต้นทุนเขาเท่ากับคนที่ขับรถเล่น
อืม อืม
คนที่ขับรถทำมาหากินในใน ซื้อง่ายซื้อตามปั๊ม
อืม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 
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาเป็นอย่างนี้ปั๊บนอกจากนั้นอันนี้เริ่มจากเรื่องประมงก่อนนะ
ฮะ
ในในทะเลเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมน้ำมันเถื่อน
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
อาบรรทุก ท บรรทุกเรือมา
นั่นแหละ ทางทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยหาทางแก้ก็คือเอาชาวประมงเป็นสาย
อา
เขาก็เลยเกิดเกิดนโยบายน้ำมันเขียว
อ๋อ
น้ำมันเขียวสำหรับชาวประมง
น้ำมันเขียว
อืม
ก็คือว่าให้ชาวประมงเนี่ยซื้อน้ำมันถูกจะได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันเถื่อน
อ๋
อ่
เออ
อ๋อ ก็คือ
า
อ
ซื้อจากรัฐเลย
ซื้อจากรัฐ
ค่ะ
เพราะเขาไปซื้อกันบนเรือก็ได้
อ๋อ
ใช่เขาก็เลยมีนโยบายแล้วก็นอกจากนั้นก็ดึงชาวประมงเป็นพวกคอยตรวจตราให้ด้วยว่าตรงไหนมีค้าน้ำมันเถื่อนให้มา
ถูกต้องไหมฮะ
อา
แจ้ง
ให้แจ้งหน่อย
อ๋อ
อ
ใครลักลอบ
เพราะ
า
ก็ชี้มา
ฉะนั้นชาวประมงที่ออกเรือในอนาคตคุณก็จะได้ใช้น้ำมันถูก
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเรียกน้ำมันเขียวอ่ะ
อ่า
อา
เพราะเขาเอาสีเขียวไปผสม
อ๋อ
อ๋อ
จะได้รู้ว่าให้ไปแล้วเอาไปขายเอาไปขายเปล่า
เอาไปขายต่อหรือเปล่า
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์สีเลยอ๋อ
ใช่ใช่
เอออันนี้โครงการดี
ค่ะ
น้ำมันเขียว
หรือเกษตรกร
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มันไม่ได้เป็นกฎหมาย
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันที่ผมทำงานมาเนี่ยผมก็เห็นว่าเกษตรกรเขาก็ต้องใช้น้ำมันไม่ต่างกับชาวประมง
อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็เป็นต้นทุนเขาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
นะทั้งปุ๋ยทั้งน้ำมันเนี่ยมันก็เลยทำให้มีปัญหา
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าแล้วทำไมเราไม่มีน้ำมันแบบน้ำมันเขียวให้เกษตรกร
อืม
อืม
และเมื่อเป็นอย่างนั้นเสร็จปั๊บ ทั้งสองประเภทเนี่ยทำไมไม่ให้เขามีกฎหมายรองรับแทนที่
อืม
ครับ
แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐว่าจะให้เมื่อไหร่หรือไม่ให้
อืม
อะฮะ
ต่ออายุไม่ต่อ
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าทำเป็นกฎหมายดีกว่า กฎหมายเพื่อจัดน้ำมันพิเศษในไม่ใช่พิเศษอะไรคือราคาพิเศษ
อาจจะถูกลง
ครับผม
สำหรับเกษตรกรและชาวประมง
ค่ะ
ก็คือเป็นน้ำมันเฉพาะของพวกเขาเลย
เป็นการช่วยเหลือเขาด้วยฮะ
ครับแต่ว่าวันนี้ที่ประชุมวันนี้ก็ประชุมครับผมก็บอกคณะของผมว่านอกจากเกษตรกรชาวประมงเนี่ย
อ๋อ
ให้ไปคิดรูปแบบว่าเป็นไปได้ไหมเพิ่มอีกคนหนึ่งคือผู้มีรายได้น้อย
อืม
อืม เป็น สาม กลุ่ม
สามกลุ่ม
สามกลุ่ม
ครับ
ครับ
ที่จะได้ใช้น้ำมันถูก
แต่แต่กลุ่มที่สามนี่มันซับซ้อนก็เลยบอ
ซับซ้อน
ใช่
กว่าลองดู
มัน
ใช่ครับ
ถ้าถ้า work ถ้าไปได้ก็ใส่เป็นอีกสามสามกลุ่มเลย
ฮะสามกลุ่มไปเลย
ค่ะ
อันนี้ตั้งใจว่าจะเสนอกฎหมายในสมัยประชุมนี้
อืม
ค่ะ
เห็นจริงๆแล้วอีกอันที่จะช่วยคือกฎหมายเครดิตที่ช่วยไม่ให้ถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยสูง
ครับ บัตรเครดิต
บัตร
อา
บัตร
เครดิต
บัตรเครดิต
บัตร
เครดิต
เครดิตบูโร
เครดิตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวง
ฮะ
พลังงานผมนะ
พลังงาน
ฮะฮะ
ครับ
แต่ในฐานะ พรรคการเมืองรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ฮะ
นะครับผมคิดว่าความจริงผมเนี่ยเสนอกฎหมายนี้มาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ครับแต่พอไปถึงขั้นตอนหนึ่งยุบสภาทุกทีเลย
ค่ะ
อืม ไปไม่ถึงสักที
เนี่ย
อันนี้ก็เลยจะเสนอตั้งแต่สามเดือนแรกเลย
ก็เลยครั้งนี้จะเสนออีก
เชื่อหรือเปล่าว่า บัตรเครดิตที่เราใช้กันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีใช้ประเทศไทยครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสอง
ฮะ
ค่ะ
อา
นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหก
หกสิบหก อา
หกสิบสี่ ปีไม่มีกฎหมายครับ
อ๋อ อันนี้เพิ่งรู้อันนี้
เอ้าเหรอ
ประเทศไทยไม่ไหวมันถึงโกงกันไง
เพิ่งรู้
ไม่มีกฎหมาย
ค่ะ
มันถึงคิดดอกเบี้ยไม่มี
เกี่ยวกับบัตรเครดิตเหรอครับท่าน อ๋อ ไม่มีเหรอครับ
ไปกู้แบงค์เนี่ย
ค่ะ
เราไปกู้แบงค์หนึ่งล้านบาท
อ่า
เราใช้หนี้ไปแล้วห้าแสนบาทเหลือหนี้เท่าไหร่
ห้า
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 แสน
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 จ่ายดอกเบี้ยจากเท่าไหร่
ก็ต้อง
ก็ต้องหาล้านหนึ่ง
ห้าแสน อ้าวเรากู้มาล้านเราต้องจ่ายดอกเบี้ยล้าน
อืม
ดอกเบี้ยล้าน
ล้าน
แต่ใช้
หนึ่ง
หนึ่ง
หนี้ไปแล้วห้าแสน
ค่ะ
เหลือห้าแสนเขาก็เก็บดอกเบี้ยเราจากห้าแสน
เออก็
อา
เออก็
จริง
แต่บัตรเครดิตไม่ใช่คุณ
อือ
เก็บจากยอดเต็ม
คุณจ่ายไปเท่าไหร่ยังเก็บยอดเต็มอยู่
อ๋
อ๋
อื
เพราะไม่มี
อ
อ
กฎหมายกำกับไม่มีอะไรควบคุม
ม
อ่า
จะได้ไม่มีดอกเบี้ยด้วย
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราจะเสนอในนามในในเป็นเป็นเป็นกฎหมายตอนนี้เร่งทำอยู่จะเสนอในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
อ๋อ
นั่นแหละ
ครับผม
ครับ
อืม
บางคนบอกอยากจะรู้ ชีวิตของท่านรองนายก
ครับ
เมื่อก่อนนี้ไม่เคยไม่ได้อยู่ในเส้นทางการเมืองเป็นจริงๆแล้วเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานเป็นผู้พิพากษา เป็นข้าราชการตุลาการก่อนเข้าสู่สนามการเมืองใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ทำงานราชการอยู่กี่ปีฮะ
ผมเป็นผู้พิพากษาอยู่เจ็ดปี
เจ็ด
อืม
เจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีครับ
แล้วก็เข้าสู่เส้นทางทางการเมือง
ครับ
เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาแล้วด้วย
ค่ะ
ครับ
ตอนสมัย
อืม
เมื่อปีห้าหนึ่งถึงห้าสี่
อ๋อเหรอฮะช่วงนั้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
อ๋อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
อ่
ครับ
ครับ
คือเอาง่ายๆถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกสมัยเราเด็กๆเราจะได้ยินค่าโง่ทางด่วน
า ค่ะ ค่ะ
หกพันสองร้อย
อ่ะ
ล้าน
จำได้
โอ้อันนั้นปีสี่สี่
อา
ข่าวดังตอนนั้นข่าว
สี่สี่เลย
สี่
ครับ
ดัง
สี่
อันนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ตอนนั้นเรายังเด็กๆกันอยู่เลย เออเขาบอกว่าเป็นคนที่แบบจริงๆแล้วเป็นตัวหลักทำให้คณะโฮคดีโฮปเวลใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
คนละโคเวลนี่ล่าสุด
ค่ะ
อา
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้อันนี้เมื่อปีสี่สี่
ล่าสุด
หกหกพันสองร้อยล้านค่าโง่ทางด่วนเป็นยังไงฮะตอนนั้น
อ๋อ
ก็เส้นที่ไปพัทยา
อ๋อ
อ๋อข้างบนเหรอครับท่าน
ครับ
บูรพาวิถีข้างบน
มันมีการฟ้องร้องกัน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เราก็เหมือนเหมือนกันอ่ะไออนุญาโตตุลาการ
อ่าอ่า
ครับ
แล้วก็ไปแพ้
อ่า
แพ้เมืองนอกหรือเมืองไทยฮะ
ค่ะ
เมืองอนุญาโตเมืองไทยดิ
อ๋
อ๋อ
ก็ไปแพ้
อ ครับ
ผมก็คิดว่ามันไม่ถูกอ่ะผมก็มาตอนนั้นผมเป็นประธานกรรมาธิการปปชของสภา
ฮะ ฮะ
ครับ
นะก็เอามาตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ทางอัยการท่านก็ทำของท่านต่างหาก
ครับ
แล้วท่านก็ฟ้องคดีไปแต่ว่า สุดท้ายก็ มาขอรายงานของผมไปเป็นพยานสำคัญ
อ๋อ
อ้าว
ครับเอาเป็นว่าสุดท้ายตอนจบศาลศาลฎีกาตัดสินให้ชนะจากรายงานนี่แหละ
ไม่ต้องจ่าย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ใหญ่ที่สุดเราก็ไม่ต้องจ่าย
อ๋อ
ไม่ต้องจ่าย
โอ้โฮ
เราจำได้ไหมฮะภาพเสาอย่างนี้ขอ
เออ
อันอันนั้นอันนั้น
อีกทีหนึ่ง
โฮปเวลโฮป
โฮปเวลอันนั้นโฮปเวล
นั่นโฮปเมื่อ
เวล
เออ
เออ
ก่อนถ้าสมมติเราไปทางดอนมึงจะเห็นเต็มเลย
นี่
เต็มเลย
อันนี้อันนี้คดีล่าสุด
นี่ล่าสุดเมื่อก่อนนี่โอ้
Stonehenge เมืองไทย
เออ
โหมันมันตั้งอยู่เฉยๆอย่างนี้กี่ปีฮะ
สามสิบปี
สามสิบปีใช่
เนี่ย
ใช่ครับ
หลายๆคนก็อยากรู้ว่า
สามสิบปีที่แพ้มาตลอด
อ๋อ
เพราะมีการฟ้องร้องกันมาตลอด
รอฟ้องร้องกันมาตลอด
ฟ้อง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นเสาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตลอดมาสามสิบปี
สามสิบปี
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของท่านพีรพันธ์เหมือนกัน
ไม่ใช่ผมไม่ได้สร้าง
ไม่ หมายถึงว่า ท่านเป็นคนเคลียร์
ท่านเป็นคนเคลียร์
หมายถึงว่าเคลียร์
<chuckles>
ผมเป็นคนเคลียร์ว่ารัฐไม่ต้องจ่าย
นี
อ๋
อ่า
่
อตอนนั้นเราจะต้องจ่ายเขาเท่าไหร่ฮะผมไม่ได้ทราบ
<laughs>
ณวันนั้นอ่ะยังไม่รวมดอกเบี้ยที่ต้องวิ่งทุกวันอ่ะนะ
ค่ะ
ครับ
สองหมื่นห้าพันล้าน
โอ้โห
โอ้โฮ
ครับ
ไม่น้อยครับ
แต่ แต่อยากรู้ว่าหลังๆนี่คือเราสามารถถอนออกได้หรือยังคะ
ก็น่าจะได้แล้วครับแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ผม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ๋อ
เออต้องไปให้กระทรวงคมนาคมเข้ามาจัดการ
เขาจัดการ
ครับ
แต่
อ่า
ผม
บางส่วนเขาเอามาทำรถไฟฟ้าแล้วจริงไหมฮะ
อะฮะ
มันทำไม่ได้
ผมก็ไม่ได้ไปดูนะแต่ผมว่าไม่น่าได้นะมัน
เออ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีมอง
ไม่ไม่เข้า
เพราะเสาไม่ได้
ว่ามันใช้ประโยชน์ต่อได้ไหมครับ?
เอาไว้ปลูกต้นไม้เลื้อยให้มันเขียวๆอะไรแบบสิงคโปร์
ให้ดูเป็นอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้
ออกมาไม้เลื้อย
<laughs> อุโมงค์ต้นไม้
ดูให้มันสดชื่น
วันที่ได้อยู่ดีบอกว่าเอาละคุณพีรพันธ์คุณคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
<laughs> ครับ
รู้สึกไงบ้างฮะวันแรก
งง
ทำไมถึงงงตอนแรกคิดว่าตัวเองได้เป็นรัฐมนตรีอะไรฮะ
ไม่ได้คิดเลย
จริงเหรอฮะ
จริงเหรอท่าน
เพราะตอนแรกไม่รู้จะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
อา
<laughs> แล้ว
ค่ะ
ฮะ
ปรากฏวันที่บอกเอ้ยเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยแหละ
คือทันทันทีที่รู้ว่าต้องมาทำหน้าที่นี้นะ ผมนึกถึงพ่อคนแรกเลย
ทำไมอะฮะ
ก็คุณพ่อผมเป็นคนทำน้ำมันให้ประเทศไทยคนแรก
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ
เป็นคนตั้งปั๊มสามทหาร
ค่ะ
ที่
ปั๊มน้ำมันแบบ
อ่า
ปั๊มสามทหารนะครับ
คุณพ่อผมเป็นคนทำให้
เหรอครับ
ใช่ สมัยนั้นน่ะ ไม่มีบริษัทน้ำมันคนไทยเลยนะ
ฮะ
อ่า แต่ว่าเราคุณพ่อเป็นได้รับมอบจากรัฐบาลในยุคนั้นน่ะ
อืม
ให้ไปสำรวจแล้วก็ไปทำโรงกลั่นน้ำมันในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จเปิด
โอ้โ
อืม
ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ฮ อา
เป้าหมายคือเพื่อ ขุดน้ำมันผลิตน้ำมันให้กับกองทัพ
ค่ะ
ครับ
แต่สามารถ ผลิตขึ้นมาได้เกินความต้องการของกองทัพจนสามารถเอามาตั้งปั๊มสามทหาร
ความต้องการ เอามาขาย อ๋อ
ให้ประชาชนในราคาถูก
อ๋อแจกจ่าย
อ๋อ
สมัย
ค่ะ
ประชาชน
นู้นน่ะถ้าเป็นปั๊มฝรั่งอ่ะเรียกว่าไม่อาจไม่ต้องเอ่ยชื่อพวกฝรั่งจะแพงกว่า
ครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่าเขาบอกคนไทยน้ำมันถูกใช้สามทหาร
อืม
นะก็ทำมาได้ตลอด
อ๋อ
ค่ะ
ครับจนกระทั่งต่อมาก็
ครับ
มีปัญหาหลายเรื่องนะในองค์กรยังไงก็แล้วแต่จนกระทั่งสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดก็มีการเปลี่ยน ตอนนั้นน่ะคุณพ่อผมเป็นทหาร
อืม
ครับ
เป็นเขาเรียกเจ้ากรมการพลังงานทหาร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาทำเรื่องน้ำมันสามทหารเนี่ย ภายใต้หน่วยงานขององค์ของกรมกรมพลังงานพลังงานเรียกว่าองค์การเชื้อเพลิง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อมาสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดรัฐบาลนั้นน่ะก็ ปรับเปลี่ยนองค์การเชื้อเพลิงให้เป็นการปิโตรเลียมแห่งชาติปตท.
ปตทอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
และท้ายสุดก็มาพัฒนามาเป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
อ๋
มหาชน
ทุกวันนี้
อ
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮนี่แบบ Story
ตอนเด็กๆผมก็ฟังคุณพ่อเนี่ยแหละประชุมบ้างอะไรบ้างผมเป็นคนซนไปไหนพ่อกลัวผมอยู่บ้านไม่ได้กลัวแล้ว
อ๋อ
ครับ
ผมไปทำบ้านพัง
ครับ <chuckles>
ไปไหนก็หนีผมไปด้วย
ค่ะ
ผมก็ได้ยินได้ฟังพ่อพูดพลังงานเรื่องนั้นประชุมกันอยู่บ้านก็ทำงาน
ค่ะ
แต่เราไม่เคยคิดว่าเราต้องมาทำแบบนี้ให้กับบ้านเมืองเหมือนพ่อไง
ค่ะ
ครับผม
อืมอืมอืม
เออเพราะนั้นปั๊บนึกถึงพ่อเลยว่าเออเฮ้ย
ค่ะ
เราต้องมาทำหน้าที่เหมือนพ่อเลยเนี่ย
กระทรวงพลังงาน
อา กระทรวงตรงกับคุณพ่อด้วย
ทีนี้มาถึงงานอดิเรกบ้าง
เห็น งานอดิเรก
เห็น
ครับ
ต้องนะ
บอกชอบสะสมเครื่องบินบังคับวิทยุมีทั้งหมดกี่เครื่องแล้วคะ
จริงๆแล้ว บังคับวิทยุไม่ได้สะสม
ครับ
สะสมโมเดล
อ๋อโมเดลเครื่อง
อ๋อโมเดล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อที่ท่าน
บิน
นี่นี่
ไม่ใช่
ต่อต่อโมเดล
นี่
ตั้งแต่เด็กๆ
โมเดลเครื่อง
เครื่อง
อ่ะผม
บิน
บินเล็ก
ไม่ไม่อันนี้บังคับวิทยุ
อา
ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมชอบต่อเครื่องบินพลาสติก
ค่ะที่เป็นโมเดล
ใช่เป็นโมเดลอันนั้นอ่ะต่อเอง
ค่ะ ค่ะ
สะสม แต่ว่าในขณะเดียวกันชอบมันบินไม่ได้อะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมโมเดลอะต่อแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นอะ
ใช่มาตั้ง
เป็นโมเดลดูไว้
ใช่
โชว์
สวย
ก็อยากให้มันบินได้ก็ต้องไปเล่นเครื่องบินบังคับวิทยุด้วย
ๆอ๋อ
เออ
ต่อยอดไป
ต่อยอด
เล่นมากี่ปีแล้วคะ
ครับ
เครื่องบินบังคับวิทยุ
ความจริงเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ประมาณอายุสิบกว่าขวบ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ครับแล้วก็ตั้งแต่ไปเล่นนี่ตรงหน้าไอ้อะไรตรงหมอชิดวันนี้
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ตลาดตลาดหมอชิดอ่ะไอ้ตลาดอะไรนะตลาดกทมอ่ะ
อตก
อตก ฮะ
จตุจักร
อาจตุจักร
จตุจักรจตุจักร
เมื่อก่อนตรงนั้นเป็นทุ่ง
อ
อ๋อ
อ๋อเมื่อก่อนเป็น
่า
เป็นเป็นทุ่ง
โอ้นี่หลายสิบปีมาก
เขาก็จะไปเล่นตรงนั้นกัน อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีสนามเป็นจริงเป็นจัง
เดี๋ยวนี้เขาไปเล่นทุ่งสีกันไปอะไรกันตรงนู้น
อ๋
อืม
อ๋อ
อ
ผมก็เล่นเล่นจนกระทั่ง เขาเริ่มมีคอปเตอร์มา
อ่า
เฮลิคอปเตอร์
เออผมก็เออมันคอปเตอร์มันง่ายกว่านะมันขึ้นลงสั้นๆเครื่องบินมันต้องมีรันเวย์มันต้อง
ต้องใช้รันเวย์
อา ใช่ครับ
ไปทดลองโอ้โหยากมากสมัยก่อน
ค่ะ
อืมแต่ก็เป็นความท้าทาย
แล้วก็มัน สมัยก่อนมันมีแต่มันมีแต่เครื่องเครื่องยนต์น้ำมัน
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
เวลาบินแล้วผมตกใจเหมือนเครื่องบินไฟไหม้
อ่า
เอ้า
ว่าบินว่าควันขโมงเลย มันท่อไอเสียมันออกผม
<laughs>
อ๋อ เพราะต้องใช้ใช้ใช้น้ำมันต้องเติม
รู้ไม่สนุก ใช่ตอน
ใช่ต้องเติมน้ำมัน
บินแป๊บ ๆก็ลงมาเติมน้ำมันแล้ว
ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นมีความคิดว่าทำไมมันไม่มีเป็นไฟฟ้าวะ
ใช่
อา
อืม
ใช่ไหมเราก็คิดของเราไปมันไม่มีไฟฟ้าแล้วต่อมาก็เรียนหนักขึ้นอะไรมากขึ้นก็
ค่ะ
เป็นนักบินเลย
พา ไม่ใช่เลิก
เลิก
เลิกเล่น
ขี้เกียจเลย
ไปเรียนไง
อ๋อ
อา
อ๋อ
แล้วก็งานมันเยอะอะไรก็เลิกจนกระทั่ง มาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนั่นแหละ
อ่
ครับ
เออ
า
ใช่ผมไปไปดูงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
ระหว่างนั่งรอเครื่องบินจะกลับเมืองไทยในที่สนามบินอ่ะก็เห็นร้านมันเล่นอะไรของมันวะบังคับเล็กๆไปดูเฮ้ยเครื่องบิน
เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าเป็น เฮลิคอปเตอร์ลำแค่นี้
ลำเล็ก
อาลำเล็กๆอา
เหมือนตอนเราเด็กๆเลยเฮ้ยทำไมอยากมี
<chuckles>
ก็เลยกลับมาฟื้นไปซื้อมาเล่น
อ๋อ
อ๋อ
ๆเขาก็เลยเป็นการฟื้นฟูความทรง
ครับ
ฟื้นฟูความทรง
จำ
เออ
จำ
ฮะ
ครับ
ตั้งแต่เป็นเล่นมาซื้อมาลำเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
อา
พอเราเข้าที่ก็ขยับมาเรื่อย
ลำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ่า
ครับ ตอนนี้มีสะสมทั้งหมดกี่ลำครับ
ไม่ได้สะสมเก็บไว้เฉยๆก็
ครับ มีมีเยอะไหมครับ?
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าลำ
ยี่สิบ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ
<laughs>
แน่นอนวันนี้คนอยากจะฟังที่สุด
ค่ะ
จากปากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน วันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
สิบสามสิบ
สิบสาม
สิบสามสิบ
สิบสามก็สิบ
สิบ
สาม
สี่แล้วแหละพรุ่งนี้
สามสิบสี่
on air สิบสี่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
เหลืออีกครึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย มกราคนไทยจะเจอค่าไฟอย่างที่เป็นข่าวไหมฮะคนไทยต้องการความมั่นใจ
ก็ที่ ที่ผมบอกอะไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
ไม่เกินสี่บาท
วันที่สิบเก้ารู้ว่าเท่าไหร่
อ่
อ่า
อ๋อ
แต่วัน
า
มี
นี้บอกว่าไม่เกินสี่บาทยี่สิบ
มีโอกาสที่จะต่ำกว่า สี่บาทยี่สิบ ไหมครับท่าน
มีโอกาส
มีโอกาสด้วย
มีโอกาสนะคะ
ครับเอาล่ะเป็น
โอเค
ฮะ
ความหวังนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะฮะเราได้รับเกียรติจากท่านพีรพันธ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกราบขอบพระคุณมากๆ
ครับ